สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถนะคะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้า Toyota Legender ค่ะ 2.8 ขับ 4 GR Sport นะคะ ปี 2021 ค่ะ วันนี้นะคะหยกมาแนะนำราคาพิเศษนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เหลือนะคะราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 1,350,000 บาทค่ะ จากราคาปกตินะคะ 1,390,000 บาทค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นรถบ้านสภาพสวยๆนะคะ กับตัว GR Sport นะคะ ชุดแต่งพิเศษโรงงานนะคะ ตัวรถสีขาวมุกแบบนี้นะคะ ลูกค้า black top หลังคาดำเนาะตัวไฟหน้าสุดโฉบเฉี่ยวนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น LED นะคะ มีสัญลักษณ์พิเศษนะคะสำหรับ GR Sport แบบนี้ให้ด้วยนะคะ ตัวป้ายทะเบียนตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนดำเนินการนะคะ ย้ายเข้าป้ายทะเบียนกรุงเทพเนาะแล้วก็ตัวกระจังหน้าเป็นสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับเป็นโลโก้โตโยต้าแบบโคมแก้วนะคะ แล้วก็ มีกล้องให้ 360 องศาเลยนะคะ ลูกค้าสภาพรถสวยมากๆนะคะ ลูกค้าได้เป็นรถบ้านแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวยางเนาะเป็นยางปีเดียวกับตัวรถนะคะ ปี 2021 ค่ะ แล้วก็แม็กเดิมโคมดำนะคะ ตัวนี้เฉพาะพิเศษสำหรับตัว GR Sport เนาะ ขอบ 20 ออกโรงงานนะคะ ลูกค้า ตัวรถสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวกระจกเขามีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ มีกล้องมองข้างให้นะคะ รวมไปถึงมีเซ็นเซอร์นะคะ แจ้งเตือน รถเข้าใกล้แบบนี้ให้ด้วยเนาะแล้วก็ความพิเศษอีกนะคะหนึ่งอย่างก็คือตัว ที่จะเปิดเขาจะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้มี smart key แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ บันไดข้างมีให้นะคะ เดี๋ยวหยกพามาดูภายในห้องโดยสารนะคะ ตัวกระจกเขาเป็นออโต้ไฟฟ้า4บานนะคะ central lock มีมาให้เนาะ ตัวนี้ก็ 2.8 นะคะเขาก็จะมีชุดเครื่องเสียงนะคะ JBL ให้นะคะ รอบคันเลยนะคะ เครื่องเสียง แน่นๆเลยนะคะ ตัวปุ่ม Push Start นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์พิเศษด้วยนะ แล้วก็ Parking Sensor เขามีให้รอบคันนะคะ ทางด้านพวงมาลัยเป็น Multi Function นะคะ ใต้พวงมาลัยก็มีสัญลักษณ์ GR เช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มเสียงได้ค่ะ ลดเสียงได้ รับสายวางสายได้ และสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้นะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์เนาะแจ้งเตือนนอกเลนนะคะ cruise control ปรับความเร็วคงที่นะคะ แล้วก็ตัว Paddle Shift มีให้เช่นกันนะคะ ลูกค้า ส่วนตัวเรือนไมล์นะคะอยู่ที่ 58,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ รถสวยมากๆนะคะ ลูกค้ารถบ้านนะคะ นี่นะคะตัว เบาะของเขาก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ให้ด้วยนะคะ เบาะ สวยมากๆนะคะ ลูกค้า ตัวรถนะคะเข้ามาได้ไม่นานนะคะสำหรับคันนี้เนาะตอนนี้ก็เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ ที่หยกนำมามอบให้นะคะ ภายในเขามีที่ชาร์จแบตให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ หัวปลั๊กไฟบ้านหรือแบบ USB นั่นเองนะคะ ลูกค้าตัวรถสวยมากๆนะคะ สีขาวแบบนี้นะคะ ลูกค้า black top หลังคาดำนะ ตัวด้านหลังเขาเป็นไฟเลี้ยวแบบ Light Guiding นะคะ ตัวนี้ ชุดยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ 4 ตัวนะคะ กล้องมองหลังมีพร้อมนะคะ มาพร้อมกับระบบฝาท้ายแบบออโต้นะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ภายในนะคะสวยมากๆนะคะ มีพรมสีแดงนะคะ เข้ากับตัวรถสุดๆแบบนี้ให้เลยนะคะ เพดานเขานะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลย ไม่มีรอยช้ำสะอาดสะอ้านนะคะ รวมไปถึงนะคะ ตัวเบาะของเขาคือพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะใหม่มากๆเนาะแล้วก็ ตัวเบาะสามารถพับแขวนแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ลูกค้าสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้เนาะ คลิกออโต้มีให้นะคะ คันนี้ก็จะเป็นเครื่อง 2.8 4 นะคะ ลูกค้า เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ สภาพรถสวยแบบนี้นะคะ ลูกค้า และราคาโปรโมชั่นนะคะ ที่หยกแนะนำไปนะคะ เพียง 1,350,000 บาทเท่านั้นค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะ กับรถสวยๆแบบนี้รถบ้านแบบนี้นะคะ ลูกค้า นี่ดูภายในของเขาสะอาดสะอ้านมากๆนะคะ พร้อมส่งเลยก็ว่าได้นะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารเนาะ ระบบเกียร์แบบออโต้นะคะ มี Eco Mode Normal Mode Sport Mode แล้วก็การลื่นไถลการลื่นสะบัดให้นะคะ รวมไปถึงนะคะตัวหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็ระบบแอร์แบบออโต้นะคะ คันนี้เป็นขับ 4 เนาะก็จะมีเกียร์ 4 นะคะ แล้วก็มี Traction Control ให้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถนัดดูรถหน้างานได้ค่ะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โทรสายโดยตรงค่ะ ไม่ผ่านนายหน้านะคะ โทร 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถเนาะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ